เจริญพร โยมทั้งหลาย ดอกไม้ไม่เคยเปรียบตัวเองกับดอกไม้ดอกอื่น มันเพียงแค่เบ่งบานตามธรรมชาติของมัน ต้นไม้ใหญ่ ก็ไม่เคยน้อยใจ ในความสูงของภูเขา มันเพียงหยั่งราก และเติบโต อย่างที่มันเป็น เพื่อให้เราได้เห็นโทษของการเปรียบเทียบ และเห็นทางแห่งความสงบ ในใจของเราเอง แต่ใจของคนเรา มักจะมองออกไปข้างนอกเสมอ มองเห็นความสำเร็จของคนอื่น มองเห็นความสุข ของใครๆ แล้วก็หันกลับมา มองตัวเอง ด้วยสายตา ที่ขาดพร่อง ด้วยความรู้สึก ว่าเรายังดีไม่พอ โยมใจที่เปรียบเทียบ คือใจที่ร้อนรน มันวิ่งตาม สิ่งที่ไม่มีวันสิ้นสุด เหมือนเงา ที่เราวิ่งไล่ แต่ไม่เคยจับต้องได้เลย ความเหนื่อยจึงเกิดขึ้นในใจ ความทุกข์จึงตามมา มันเป็นความเคยชินของจิตที่ถูกฝึกมา ให้มองหาคุณค่าจากภายนอก ตั้งแต่เรายังเป็นเด็กเล็กๆ เราถูกสอนให้เปรียบเทียบ ดูสิ เพื่อนทำคะแนนได้ดีกว่า ดูสิ ญาติคนนั้นเขาเรียนเก่งกว่า ดูสิ ลูกข้างบ้านเขาเชื่อฟังพ่อแม่มากกว่า คำพูดเหล่านี้ ไม่ได้มีเจตนาจะทำร้าย แต่มันค่อยๆ หยอดเม็ดแห่งการเปรียบเทียบลงในดินแห่งหัวใจของเรา เมล็ดพันธุ์นั้นก็ค่อยๆเติบโตอย่างรากลึกลงไป ในความคิด แผ่กิ่งก้านสาขาออกไปในความรู้สึก จนกระทั่ง เราเติบใหญ่ เราทำมัน โดยอัตโนมัติ เราเปรียบเทียบ โดยไม่รู้ตัว เราเปิดดูหน้าจอโทรศัพท์ เห็นเพื่อนไปเที่ยวต่างประเทศ ใจเราก็วูบไหว เราอยากไปบ้าง เราทำไมไม่ได้ไป เราเห็นคนรู้จักได้เลื่อนตำแหน่งการงาน ใจเราก็เกิดความยินดี แต่ลึกลงไป อาจมีความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ ซ่อนอยู่ ว่าทำไม เรายังอยู่ที่เดิม เราเห็นคนอื่น มีครอบครัวที่ดูอบอุ่น โพสต์รูปภาพ ที่มีแต่รอยยิ้ม เราก็หันกลับมามอง ครอบครัวของเรา แล้วก็เริ่มมองเห็น แต่รอยร้าว แต่ข้อบกพร่อง โยม ทั้งหลาย โลกของการเปรียบเทียบมันคือสนามแข่งขันที่ไม่มีเส้นชัย เป็นสงคราม ที่ไม่มีวันชนะ เพราะต่อให้เราวิ่งเร็วแค่ไหน ก็ยังมีคนที่เร็วกว่า ต่อให้เรากระโดดได้สูงเพียงใด ก็ยังมีคนที่สูงกว่าเสมอ เมื่อเราเปรียบเทียบแล้วรู้สึกว่าเราด้อยกว่า ความทุกข์ที่เกิดขึ้น คือความอิจฉา ริษยา เป็นไฟที่เผาใจตัวเองให้ร้อนรุ่ม เป็นความรู้สึก ที่อยากจะมี อยากจะเป็น เหมือนเขา แล้วใจก็ดิ้นรน ทุรนทุราย หาทางที่จะทำให้ได้ เหมือนคนอื่น ความสงบสุข ที่เคยมี ก็มลายหายไป แต่ในทางกลับกัน เมื่อเราเปรียบเทียบแล้วรู้สึกว่าเราเหนือกว่า ดูเหมือนจะดี ใช่ไหม ดูเหมือนจะมีความสุข ใช่ไหม แต่ความสุขนั้น มันเป็นความสุขที่เจือด้วยยาพิษ ยาพิษ ที่เรียกว่ามานะ หรือความถือตัว ใจมันจะพองโต มันจะหลงระเริง แล้วมันก็จะเริ่มดูแคลน คนที่เรารู้สึกว่าด้อยกว่า ตากรุณาก็จะลดน้อยถอยลง ใจที่เคยอ่อนโยน ก็จะแข็งกระด้างขึ้น แล้วที่สำคัญที่สุด ใจที่ยึดติด กับความเหนือกว่า มันจะกลัว ที่สุด กลัว วันที่จะต้องสูญเสียความเหนือกว่านั้นไป กลัว วันที่จะมีคนมาเทียบเท่า หรือดีกว่า มันจึงต้องคอยระแวดระวัง ต้องคอยรักษาตำแหน่งแห่งความเหนือกว่านั้นไว้ สุดท้าย มันก็คือความทุกข์ อีกรูปแบบหนึ่ง เป็นทุกข์ที่เกิดจากความยึดมั่นถือมั่น ไม่ว่าเราจะเปรียบเทียบแล้วรู้สึกว่าด้อยกว่า หรือเหนือกว่า ผลลัพธ์สุดท้าย คือใจที่ไม่มีวันสงบ เป็นใจที่แกว่งไปแกว่งมาเหมือนลูกตุ้มนาฬิกาที่เหวี่ยงซ้ายทีขวาที ไม่มีวัน ที่จะหยุดนิ่ง อยู่ตรงกลางได้เลย ลองนึกภาพตามนะโยม มีเมล็ดพันธุ์ไม้สองเมล็ด ถูกปลูกลงในดินที่เดียวกัน ได้รับแสงแดด ได้รับน้ำ เหมือนกันทุกอย่าง เมล็ดพันธุ์เม็ดแรกมันไม่สนใจสิ่งรอบข้างเลย หน้าที่ของมัน คือการเติบโต มันจึงหยั่งรากของมันลงไปในดินให้ลึกที่สุด เพื่อดูดซับอาหาร แล้วมันก็ค่อยๆ ชูยอดอ่อน โผล่พ้นผืนดินขึ้นมา รับแสงแดด รับน้ำค้าง มันเติบโต ไปตามธรรมชาติของมัน วันแล้ววันเล่า มันสูงใหญ่ขึ้น แข็งแรงขึ้น จนในที่สุด ก็กลายเป็นต้นไม้ใหญ่ ที่ให้ร่มเงา ส่วนเม็ดพันธุ์เม็ดที่สองพอเริ่มแทงยอดอ่อนขึ้นมา สิ่งแรกที่มันทำคือการชะโงกมอง ไปที่เพื่อนของมัน โอ้โห ทำไมยอดของเพื่อนถึงได้ดูเขียวกว่าเรานะ มันก็เริ่มกังวล แทนที่จะใช้พลังงานในการหยั่งรากให้ลึก มันกลับใช้พลังงานไปกับการคิดเปรียบเทียบ พอเพื่อนของมัน เริ่มมีใบมากขึ้น มันก็ยิ่งร้อนใจ ทำไมเพื่อน มีตั้ง3ใบแล้ว เรายังมีแค่2ใบเอง มันก็พยายามเร่งที่จะสร้างใบที่3จนรากฐาน ไม่มั่นคง วันเวลาผ่านไป ต้นไม้ต้นแรก เติบโตอย่างสง่างาม ส่วนต้นไม้ต้นที่สองก็ยังคงเปรียบเทียบไม่หยุด ทำไมลำต้นเขาใหญ่จัง ทำไมกิ่งก้านเขาสวยจัง มันมัวแต่มอง จนลืมเติบโต มันมัวแต่เปรียบ จนลืมเบ่งบาน สุดท้าย มันก็กลายเป็นเพียงไม้พุ่มเตี้ยๆ ที่แคระแกรน อยู่ใต้ร่มเงา ของต้นไม้ต้นแรก โยม ชีวิตของเรา ก็ไม่ต่างจากเมล็ดพันธุ์ไม้นั้น เราทุกคน มีศักยภาพ ที่จะเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ที่สวยงาม ในแบบของเราเอง แต่หลายครั้งเหลือเกินที่เรามัวแต่ชะโงกมองดูสวนของคนอื่น จนลืมพรวนดิน รดน้ำให้สวนของใจเราเอง เราใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อที่จะเป็นเหมือนคนอื่น เราพยายามวิ่ง ในลู่วิ่งของคนอื่น ใส่รองเท้า ที่ไม่ใช่ขนาดของเรา เราเหนื่อย เราเจ็บปวด แล้วเราก็สงสัย ว่าทำไมชีวิตเราถึงไม่มีความสุขเสียที ก็เพราะเรากำลังใช้ชีวิตของคนอื่นอยู่ เรากำลังพยายาม เบ่งบานเป็นดอกไม้ที่ไม่ใช่ตัวเรา เราเป็นกุหลาบ แต่เราพยายามจะเป็นทานตะวัน เราจึงไม่มีวัน ที่จะงดงาม ได้อย่างแท้จริง ความสุข และคุณค่าที่แท้จริง มันไม่ได้อยู่ ที่การมีมากกว่าใคร ไม่ได้อยู่ ที่การเป็นเหมือนใคร แต่มันอยู่ ที่การยอมรับ และชื่นชม ในสิ่งที่เรามี และสิ่งที่เราเป็น ณ ขณะปัจจุบัน นี้ต่างหาก การเปรียบเทียบ มันขโมยความสุขไปจากปัจจุบันกาล ขณะที่เรากำลังกินข้าว แทนที่จะรับรสชาติของอาหาร ใจเรากลับลอยไปคิดถึงอาหารมื้อหรูที่คนอื่นโพสต์ลงในโซเชียล ความอร่อย ของข้าวตรงหน้า ก็จืดชืดลงทันที ขณะที่เรากำลังอยู่กับครอบครัว แทนที่จะมีความสุข กับเสียงหัวเราะของลูก ใจเรากลับไปเปรียบกับภาพครอบครัวอื่นที่ดูสมบูรณ์แบบกว่า ความอบอุ่น ในบ้านของเรา ก็พลันเย็นเยียบลง นี่แหละโยม คือโทษภัยอันร้ายกาจของการเปรียบเทียบ มันทำให้เรา ตาบอดต่อความสุขที่มีอยู่ตรงหน้า มันทำให้เรา หูหนวกต่อเสียงของหัวใจ ที่กำลังบอกว่า เท่าที่มี ก็ดีพอแล้ว เท่าที่เป็น ก็งามพอแล้ว โยมลองถามตัวเองดูนะ ชีวิตที่เราเหนื่อยยาก ดิ้นรนกันอยู่ทุกวันนี้ เราทำไป เพื่อตอบสนองความต้องการที่แท้จริงของเรา หรือเราทำไป เพื่อให้ดูดี ในสายตาของคนอื่น เพื่อให้เราไม่ด้อยไปกว่าใคร ถ้าคำตอบ คืออย่างหลัง ก็ถึงเวลาแล้ว นโยม ถึงเวลา ที่จะถอนเม็ดพันธุ์แห่งการเปรียบเทียบนี้ ออกจากใจ แล้วหันกลับมา ปลูกต้นไม้แห่งความพอใจ รดน้ำมัน ด้วยความเมตตาต่อตนเอง ให้ปุ๋ยมัน ด้วยการเห็นคุณค่าในสิ่งที่เรามี แล้วเราจะพบว่า ความสงบที่แท้จริงนั้น มันเบ่งบานอยู่ ในสวนแห่งหัวใจของเรานี่เอง ใจที่หยุดเปรียบเทียบ คือใจที่เริ่มเห็นคุณค่าของตัวเอง เป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางกลับบ้าน บ้านที่มีความสงบ รอเราอยู่เสมอ เป็นความสุข ที่ไม่ต้องไปหยิบยืม มาจากใคร ลองหยุดสักครู่หนึ่งนะ หายใจเข้าลึกๆ แล้วถามใจตัวเองเบาๆ ว่าเรากำลังวิ่ง ไปเพื่ออะไร เรากำลังเปรียบเทียบ ไปเพื่อใคร เมื่อเสียงของการเปรียบเทียบ มันเบาลง เราจะเริ่มได้ยินเสียงที่เงียบที่สุด นั่นคือเสียงของหัวใจเราเอง ในใจเรานั้น มีคุณค่า ที่ไม่ต้องรอให้ใครมาบอก มีแสงสว่าง ที่ไม่ต้องพึ่งพาตะวันดวงอื่น มีดอกไม้ ที่สวยงามในแบบของมันเอง เมื่อเราหยุดเปรียบเทียบ ใจก็เริ่มกลับมาอยู่กับบ้าน บ้านที่เรียกว่าปัจจุบันกาล บ้านที่มีความสงบเป็นที่พึ่ง แล้วเราจะเห็นว่าความดีเล็กน้อยที่เราทำ มันมีความหมาย รอยยิ้มที่เรามอบให้คนอื่น มันสวยงาม ลมหายใจที่เรายังมีอยู่ คือของขวัญอันล้ำค่า คุณค่าของเรา ไม่ได้ลดลง เมื่อเห็นคนอื่นดีกว่า และก็ไม่ได้เพิ่มขึ้น เมื่อเรารู้สึกว่าเหนือกว่าใคร คุณค่าที่แท้จริง มันคงที่ มันอยู่ในใจของเรา เสมอมา เพียงแค่เรา หยุดมองหา จากโลกภายนอก แล้วหันกลับมา ชื่นชม สิ่งที่เรามี สิ่งที่เราเป็น ในขณะนี้ ใจที่หยุดเปรียบเทียบจึงเป็นใจที่เริ่มเป็นอิสระ ใจที่เห็นคุณค่าตัวเอง จึงเป็นใจที่เริ่มพบความสงบ เป็นสุข อย่างแท้จริง ขออนุโมทนา ในบุญและธรรมะ ขอให้ทุกดวงใจเป็นสุขเป็นสงบ สาธุ